สวัสดีค่ะ วันนี้มาปลูกต้นไม้ ต้นอโวคาโดค่ะ พาออยลี่มาปลูกต้นไม้ในอพาร์ตเมนต์ อาจจะดูรกๆแคบๆหน่อย เราใช้ระเบียง ข้างหน้า เป็นสถานที่ปลูกต้นไม้ นะคะ ดูได้เลยค่ะ เยอะใช่ไหมล่ะคะ อะโวคาโดหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ เป็นไงคะ แล้ว มีเตรียมมาลงดินบ้างนะคะ ดูสิ อะโวคาโดแฝดเคยเห็นไหม ว้าว รากยาวมากเลย นี่ค่ะ เตรียมดินผสม ดินมีสองแบบนะคะ ที่นำมาผสม เพื่อให้เกิดการเจริญเติบโตของต้นอะโวคาโด ก่อนที่เราจะนำไปลงดินนะคะ จะส่งมาแล้ว สี่ห้า ครั้ง ส่งไปที่บ้านเพื่อทำการเพาะปลูกค่ะ นี่นะคะ จากที่เรา ได้ปลูก ในน้ำ มันก็จะงอกขึ้นมา อย่างสวยงาม พยายามดึงเบาๆนะคะ เราจะพยายามเอา ไม้จิ้มฟันที่เราเสียบไว้ ค่อยๆนำออก สี่ทิศ อย่าให้มันแตก อย่าให้มันชำรุด สวยงามทุกต้นค่ะ อืม พอปลูกแบบนี้ โพสต์ในเฟซ เพื่อนๆถามกันเยอะเลยค่ะ ว่าเพาะปลูกยังไง ให้มันงอกออกมา บางครั้งปลูกแล้วมันไม่ติดก็มีอย่างนี้ ก็เลยให้คำปรึกษาเพื่อนๆไป เคล็ดลับง่ายๆในการที่แบบเราเอาใจใส่เขามาใส่ใจเรา เรา แรกๆก็ทำไม่ติดนะคะ ตายไปหลายต้น แต่ด้วยความที่ว่าเป็นคนที่ช่างสังเกต ก็เลยแบบ ลองผิดลองถูกมาเหมือนกัน ทำให้ได้ต้นอะโวคาโด ที่ติด ที่งอกแล้วก็รากยาวด้วยนะคะ ได้มาแล้วค่ะ ต้นอะโวคาโด แรงบันดาลใจจากการปลูกอโวคาโดคือ เราชอบทานอโวคาโด และ อีกอย่างหนึ่งพอเราได้ ได้ปลูกได้เพาะปลูกต้นอโวคาโดไปทำให้เกิดความรักอโวคาโดจนห่วงว่าเราอยากจะปลูกให้มันหมดเลย ไม่อยากที่ไปให้ใคร แต่นี่ คือเราปลูกไปหลายต้นแล้ว ประมาณห้าสิบกว่าต้น อยากจะให้เพื่อนๆในเฟซบางคนก็ถามมาว่าขอบางคนก็ถามว่าปลูกยังไง ขอสักต้นได้ไหมอ่าถ้าใครอยากได้ถ้าใครมีใจรักต้นไม้ก็จะฮะก็จะมอบให้ฟรีเลยนะคะให้คนละต้นไปเลยดีกว่า อ่า ค่ะ คือถ้าเรารักอะไรเราก็ จะพยายามให้ต้นไม้ของมันเจริญงอกงาม ดูแลเอาใจใส่ มี เปิดเพลงให้ต้นอะโวคาโดฟังด้วยนะ อืมเพราะว่าอะโวคาโดมันก็มีชีวิตจิตใจเหมือนคนเรานี่แหละ มันก็ชอบฟังเพลงเหมือนกันอะโวคาโดก็ชอบฟังเสียงเพลงเช่นกัน จนทำให้มันเติบโตอันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ต้นเจริญงอกงาม สวยๆทุกต้นเลยค่ะ นี่หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ต้นที่ปลูกไปเมื่อสักครู่ก็จะเป็นพันธุ์บูส นี่ก็จะเป็นบาคาเดียนะคะ บาคาเดีย อืม ความสุขในการปลูกต้นไม้ ชอบ เมื่อคือมันงอกมัน มันงอกมันแตกหน่อออกมามันทำให้เรา มีแรงบันดาลใจในการที่จะเพาะปลูก และยิ่งแบบเราชอบอะไรแล้ว อย่าละความพยายาม ถ้าเราชอบสิ่งไหน <coughs> เราก็ต้องทำสิ่งนั้น ลองผิดลองถูกไปนะคะ เนี่ยค่ะ เกิดที่จากการชอบตอนนี้เพาะปลูกไปแล้วเอาไปส่งไปให้ทางบ้านแล้ว ยิ่งถ้าโดนแดดนะใบจะยิ่งใหญ่กว่านี้นี่ปลูกในอพาร์ตเมนต์ แดดมันมาไม่ถึงทำให้ใบมันเล็ก ยังไงนะคะอย่าลืมกดติดตามและ subscribe ของช่อง ออยลี่ได้นะคะ นี่ค่ะ ต้นอะโวคาโด แรงบันดาลใจจากใจรักในการปลูกค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ